ไม่หรอกพี่น้อง
<laughs> ขายไป
ต้องจะขายของ
เออ
ก่อนขายกินก่อนขอซิมมันก่อนเอามาซิมมันก่อนดู ขันแสบนั่นจะขายว่าแสบเอานี้ ขอไปเช็ดมือนะปติ
อืม
เดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่ใช่มาแตวเขาเป็นแพรรี่
อันนี้
มาแต่
Harry
แพรรี่
yes
คืออยู่ฉันวันนี้ฉันเตรียมมาให้แล้วนะฉันซื้อ
ดูใส่ซอง
ซองเลย
อัน
วิกมาเพื่อที่จะเป็นแพรรี่นะ
วันไหน
เอามาหมดห่อเลยจ้ะเทมาห่อมาเลยเอาห่อมาเลย
ใส่วันที่ลูกค้าเข้า
นี่เหรอเนี่ยเราขายวันนี้
ใครอยาก
ชิมก่อนขาย
เออ
ชิมก่อนขายพี่น้อง ชิมก่อนขายนะครับ
กันไกล ได้ใช่ปะ
ชิมก่อนขายจ้า อุ้ย
นี่อะไรนะ
ชิมก่อนขาย
งำ
ชิมก่อนขาย
เลิศ
วันนี้คือยังไงก็ happy แฟนๆเป็นทำข่าวกันแบบว่า FC เป็นห่วงอุ้ยแสบ มานาตีบักฮามึงคือแสบแท้ อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
สรุปแบรนด์นี้เคยเข้าไหม
อันนะ
แบรนด์นี้เคยเข้าไหม
เคยจ้างเคยจ้างครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ตัวนี้
เป็นไงบ้างคะ
บักปอบมึงเอ้ย แสบคัก
อร่อยจนปากแดงเลยไหมล่ะ ท่านหญิงคะ
อุ้ยแสบ
ท่านหญิงประทับใจเลยไหมคะ
เอาอร่อยมาก อร่อยจริงๆมึงชิมไหมปากแดง
ชิม ชิมไหม
พระอร่อยจริงนะตี้
อร่อยมาก
ตอนแรกกูว่ามันจะหวาน บักปอบมึงแสบคัก
ให้จี้ชิมให้เราจี้ชิม
เรื่องชิมมือก่อน อร่อยมาก
เอาโทรศัพท์
วันนี้ไงก็ happy FC ไม่ต้องห่วงเด้อ วันนี้ไงก็ happy เมื่อนี้คือไม่ความสุข ว่ายังไม่อะไร
แม่
มีแฟนครับ
ครบคนไหม ครบค่ะ
คนหนึ่ง ยังนอกคนนี้ล่ะ โพดาฉัน เสือทักชักแรกทักไป
เลิศ
เพิ่นเปลี่ยนฝากเปลี่ยนไฟก็ได้บุ
ใครอ่ะ
เพิ่นเปลี่ยนฝากเปลี่ยนไฟก็ได้บุอันนี้ใส่ไปเนี่ย
อันนี้
ก็เอานั้นส่งให้เลย
เนี่ยไม่เหรอ
นี่อันนี้ก็มี
นาตีกูบอกกินน้ำรวมไผ่มันก็รู้อยู่
กรมอนามัยเดียวเนี่ย
ลวง
ถ้าไม่รักไม่กินร่วมด้วย
ไม่รักหรอก
นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า วันนี้มีคนทักมาหาเยอะมากแล้วก็ส่งคนคนนี้ คือ เรื่องใครอ่ะถ้าไปทำข่าวอะไรยังไงอ่ะคือคดีมันยังไม่จบเลยอ่ะ30 มกราจ้า เตรียมตัว เอา เตรียมตัว
กินได้เลยเหรอ
กูบอกเลยมึงจะแซ่บแบบ มึงจะแซ่บแบบเลือดแซ่บได้ล่ะ
อร่อย
อะไรยังไง
เทน้ำอีกเทน้ำอีก
ปาด
ครับ
นี่มึงเห็นบ่ล่ะ
ปีนหน้าต่างปีนหน้าต่าง
มึงเห็นบอหมูอ่ะนี่มึงเห็นบอ
อร่อยมาก
คำที่สองยิ่งหนักกว่านี้นะ
ฮะ
คำแรกเมื่อกี้คำแรก
ถ้าอร่อย ปีนหน้าต่างเลยนะถ้ามันอร่อยอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดอร่อยนะมึงจะถ้าเกิดอร่อยปุ๊บวิ่งไปชั้นสองแล้วไปตะโกนอยู่ระเบียงถ้าเกิดอร่อยนะ
ว้าวเลิศนะตินะติเลิศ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 อุ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
เลิศ เลิศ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 
แซ่บ พี่น้อง
อร่อยจนปีนหน้าต่าง
ข่อยก็เรียกว่า แฟนครับส่งมาครับข่อยเบิ้งพนมผู้นี้เบาถึงข่อยนานนี่ครับว่า สูแปลว่าเราใส่ข่าวนานข่าวนี้กูถามดู แต่ฉันนี่ผู้เขาไปในศาลฉันจะบ้านหูอย่างอยู่ NKK มันติวิตามิน มันติวิตามินซี มาบึม
ตะกร้าขึ้นยัง
ยัง
เอามา
อันนี้คือวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมถูกต้องไหมคะ
เป็นวิตามินซีที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าควรจะมีทุกบ้าน
ใช่
ควรจะมีทุกบ้านพี่น้อง
จะบอกเคล็ดลับก่อนว่าวิตามินซีกินพร้อมอาหารหรือกินหลังอาหารจะดีนะคะ
อร่อยว่ะ
เพราะว่าถ้ากินก่อนอาหารมันจะไปกัด กระเพาะ
แต่ฉันชอบกินตอนนอนแบบกินแล้วนอนเลยแบบพักผ่อนสิไหมได้ไหม
จริงๆไม่ค่อยดี
หรอ
ต้องกินพร้อมอาหารหรือกินหลังอาหาร
แล้วตอนเช้าล่ะ
กินพร้อมอาหารหรือหลังอาหารได้วิตามินซีควรกินพร้อมอาหารหรือหลังอาหารนะคะ
ห่อนี้ไม่กี่ซองรู้ไหม รู้ยัง
20 ซองค่ะ
หุย no sugar no add อะไรนี่อ่านว่าอะไร
แอดอะไรนะแอดเดส
add date อุ้ยไม่คือสิเผาเดทแต่พัดได้กินอยู่ จะเผาเดท add date add date ที่อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลสำหรับใครที่กลัวเองเลงก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้กินได้เลยไม่ต้องคิดมาก วิตามินซีอ่ะ
มา
ภาษาไทยก่อนวิตามินซีทุกคนควรจะกินอยู่แล้วนะคะเป็นอะไรที่คุณ
อันนี้คือ1ห่อมี20ซองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติขายเท่าไหร่
809
โอ
890 โทรไปขอเจ้าของลอง
้
message ไปขอเจ้าของแบรนด์ว่า วันนี้คนดูเยอะ17,000อยากได้แบบยอดเยอะๆขอแบบราคาถูกๆได้ไหม คือแบบว่าอย่ามาขายต่อราคา890เหลือ700นี่เอาหนี
อร่อยมาก
รสชาติดีมาก ราคาแพงเอาหนีแต่ว่าราคาถูกเอามานี่ อันนี้นะ20ซอง
ค่ะ
20ซอง
ตะกายอยู่ใส่แล้ว
แป๊บนึงครับขอดีลราคา
แต่บางคนได้ต่ำกว่า300
ไม่ครับแต่ที่จริงอะ800ตอนนี้เจ้าของแบรนด์บอกว่าส่วนลดจาก TikTok มา support อยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท
โอเคอย่าเขย่า
แสดงว่าถ้ากดเร็วได้จะได้ราคานี้
ถ้าเกิดหมดส่วนลดแล้วก็คือจะเป็น800 บาททันที
ถ้าครบ 300,000 ปุ๊บ800 บาททันทีนะคะ
ห่อหนึ่งมี20ซองห่อหนึ่งมี20ซองพี่น้องพันแล้ววันนี้2คู่นี้
ค่ะ
300 บาท
โอ
2 คู่นี้300
้
บาทกับเวลา8นาที
ค่ะ
กับเวลา8นาที8นาทีที่เหลืออยู่ ง่ำลงง่ำลงมันเลี่ยมง่ำลง
หายไป2 นาทีแล้วนะ
วันนี้2ห่อคุณได้ราคาพิเศษสุดๆผู้ใดผิวดำ หล่ออย่างเดียวไม่ได้นะ
อ่า
แล่แล่
อย่าแล่นะ
อย่าแล่นะหน้า
มึงอย่ามาล่อแล่กูนะนัตตี้นะ มึงรู้จักไหมกูนักเลงเก่านะเว้ย
เอาไปครับปาก
กูนักเลงบ้านดอนนะเว้ยนัตตี้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ NKK มันติวิตามินซี 1,000 เห็นไหมเนี่ยไลปูซูมอล
อ่า
พี่น้อง ผู้ใดแลกอากาศหน้าแรกมันดักมอนึ่งผิวพรรณคล้ำไม่สว่างกระจ่างใสอยากดูแลตัวเอง วันนี้คุณอยากดูแลตัวเองคุณอยากช่วยเหลือตัวเอง คุณกินตัวนี้เลย2ห่อไปอ่านรีวิวนะส่วนมากผมเห็นรีวิวนะเคยรู้ไหม
ใช่ รีวิวรถ
รีวิวส่วนมากว่าอะไร เอ้า ทำไมเพิ่งมาเจอแบรนด์นี้วะ ไปกินแบรนด์อื่นมาตั้งนานเทิงน้ำตาลเทิงสีอีหยังบุรุษติไม่เหมือนฮอดแต่ว่ามีเห็นผลเนี่ยแต่ว่าอันนี้อินฟู บอกตัวนะเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเคยจ้างผมผมเลยไว้ใจว่าโอเคผมดูปุ๊บไว้มั่นใจว่าเพราะแบรนด์นี้เคยจ้างผมแล้วเขาทำของมาดีมาก ใช้คำว่าโคตรดี เจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนใส่ใจเรื่องสินค้าเพราะเขาอยู่กับวงการนี้มานานแล้ว เมื่อไหร่เขาขอโทษมาติ คือเฉิดแท้ไม่จะดูขายเฉิดดอมว่าใครได้เป็นล้านกับมิตรซีรีป่ะ2 ล้านสามล้านกับมิตรซีรีป่ะ เซ็นสัญญาเด้อว่าในจ้างเมื่อวานนี้ได้2 ล้านนะ
แต่ตัวนี้เจ้าของแบรนด์บอกว่าจะไม่เหมือนวิตามินซีตามท้องตลาดทั่วไป
มันต่างยังไง
ของเขาละลายไวเทน้ำปุ๊บละลายเลย
อ่า
อันนี้คือยังไม่อันนี้คือกำลังเทปุ๊บอะไรบนซองเหรอ
โอ้
ละลายแต่ปากแก้วแล้วอ่ะ
เวอร์อันนั้นเวอร์
เอาเหรอ
อันนั้นเวอร์แล้ว
ตำรวจจับกูแล้วทีนี้ตำรวจจับกูแล้ว
อันนั้นแล้ว
ละลายไวกว่าปกติละลาย
ใช่ครับละลายไวกว่าวิตามินซีตามท้องตลาดทั่วไปและที่สำคัญดูดซึมได้ไม่ตกค้าง
อ่า
อุ้ยตกใจราคามากมีแต่คนตกใจราคา
ราคาเลิศมาก
มีแต่คนตกใจราคาวันนี้อีกกี่นาทีอีก6 นาที
แนะนำให้เอาสองห่อใหญ่ไปเลยนะคะจะได้กินให้เห็นผลคือเดือนหนึ่งเลยเดือนกว่าๆอ่า
ใช่ อีก 6 นาทีขออนุญาตปิดยอด 200,000 บาท ให้ลูกค้าแบรนด์ NKK หวานหวานมันติวิตามิน 4,000 ไลโปโซมอล
อ่า
คือ ผู้ใดหนาคำผู้ใดร่างกายเป็นหวัดง่ายป่วยจังวะโอ้ยช่วงนี้ไปเจอฝนอาชิวไปเจอฝุ่นอาชิวนอนน้อยอาชิว เป็นภูมิแพ้ต้องกินวิตามินเยอะๆนะ
พื้นฐานคือวิตามินซีเลย
ใช่
ใช่ร่างกายของเราขาดไม่ได้นะ
สำหรับใครที่ไม่สบายป่วยบ่อยใช่
ต่อให้ร่างกายคนเราแบบวิตามินไม่ครบแต่อย่างเดียวที่ขาดอย่าขาดเลยก็คือวิตามินซีนะครับ
ใช่
ใช่
นอกจากขาดผู้ชายไม่ได้แล้ว
เออ
วิตามินกินบ้าง รู้จักกินบ้างเข้าใจปะ เราจะได้มีแฟนเยอะๆวิตามินแฟนเยอะนี่เลยมาเลย ใครอยากมีแฟนเยอะ กินเข้าไป
เออ
ใครรักเด็กชอบเด็กหลงเด็ก กินเลย กินตัวนี้เลย
เจ้าของแบรนด์ขอฝากอีกหนึ่งโปรได้ไหมครับ
ยังไงคะ
ได้ เจ้าของเนี่ยคือฝากอะไรโบยพี่
ฝากอีหลี
ขายดีนะเพื่อนขายดีเนาะเติมอีกก่อน
หนึ่งห่อก็มีแล้ว
ใครมาคะ
จ้า
อ๋อแม่แซมใช่ไหมคะ
สองห่อก็มีแล้ว
โทรหาเลยโทรหาเลยพี่
กูตื่นแล้วสู
โป โปรสามห่อนะครับเจ้าของแบรนด์จะให้
จอกลง
โปร3ห่อค่ะ
โปรสามห่อ
อันนี้ราคายังไม่ขึ้นนะครับทุกคนเป็นลุ้นเอาเอง
โปรสาม
ปึ้ง
โปร3ห่อตอนนี้ดิฉันได้360 บาทค่ะ
เลือด เลือดสามห่อมา
ตกเท่าไหร่พี่เดียวครับตกห่อละเท่าไหร่ครับ
ตกห่อละ100 กว่าบาท
โอ้
120 บาท
กูกินแมง
120 บาท
กูกินแมงนี่แหละกูกินสามห่อนี่แหละ
ว้าย
นี้ปัตตานี
มาทากูวันที่30กูจะผิวขาวๆไปฟังอยู่ศาลไปฟังพิพากษาอยู่ศาล
เออ
สว่าง
ศาลจะมายังไงนะในเมื่อผิวเฮาสว่างกระจ่างใสขนาดนี้
ไม่ต้องเปิดไฟ
ไปศาลน่าจะได้ไม่แลก
ศาลจะมองเห็นหน้าดิฉันบ่นะ
อุ้ย แสดงว่า
อาว่า
สามซองกินได้2 เดือนเลยนะคะ3 ซองกินได้2 เดือนเลยเพราะว่า1ซองเล็กตอน1 วันนะ3ห่อกินได้2 เดือนเพราะเป็น60 ซอง
เดี๋ยวนะในราคาเท่าไหร่นะ
360 บาทฉันได้นะ
3